สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ ผมมาส่งรถตักให้ ลานโกไก่ที่บางไทรนะครับ ก็มาด้วยกันสองคันนะครับ อีกคันหนึ่งจะเป็นของลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็ แต่คันนี้คือลงที่นี่นะครับ บางไทรพื้นที่ตรงนี้ ติดอำเภอหัวไทรนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้วันที่แปด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทีมงานท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมโทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ เจน XCMG OCR Thailand ผมยินดีให้ข้อมูลกับทุกท่าน นะครับ วันนี้ผมไลฟ์ สด นะครับ ส่งมอบรถตักนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดผมไม่ได้ขายเฉพาะรถตักอย่างเดียวนะครับผมดูแลรถแมคโครนะครับ รถโฟล์คลิฟต์ ดัมเปอร์นะครับ ผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG นะครับตอนนี้ที่ลูกค้าโทรมาถามเยอะก็คือเครื่องสับไม้นะครับ ที่ความสามารถประมาณ สิบห้า ตันถึง ยี่สิบ ตันต่อชั่วโมงนะครับก็มีทีมงานโทรมาถามเยอะนะครับยิ่งเราขายคู่กับรถตัก นะครับ ก็จะมีการดาวแล้วก็ผ่อนได้ด้วยดาวแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนรถตักเราก็ดาวปกติผ่อนได้สามสิบหกงวดนะครับก็มีทีมงานหลายท่านนะครับสนใจอยู่นะครับอย่าลืมนะครับ หรือท่านใดสนใจแผ่นปูนนะครับตอนนี้ XCMG จับมือกับของสวีนะครับของเยอรมัน ก็เรานำมาจำหน่ายด้วยนะครับก็มีตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คิว นะครับหนึ่งคิว สองคิว สามคิวนะครับ ก็ทีมงานท่านใดสนใจโทรมาหาผมเบอร์เดียวนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับเจน XCMG OCR Thailand นะครับถ้าไม่ได้รับนะครับแสดงว่าติดภาระอยู่เดี๋ยวจะโทรกลับทันทีนะครับทีมงานท่านใดสนใจก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ อ่าเข้าเรื่องบ้างนะครับตอนนี้ วันนี้นะครับ ผมมาส่งรถตักรุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นะครับ จำนวนหนึ่งคันนะครับอีกคันเดี๋ยวไปส่งเอ่อ ให้ทีมงานอีกท่านหนึ่งนะครับก็ รถรุ่นนี้นะครับ กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สามร้อยสามสิบสองนิวตันเมตรนะครับก็ถือว่าให้แรงบิดมาเยอะนะครับ ยกได้สูงจากพื้นถึงข้อนะครับตัวนี้ ยกได้สูง สี่จุดหก เมตรนะครับคือสามารถยกตักใส่รถ สิบล้อรั้วหกเส้นเจ็ดเส้นที่มีความสูง ตามกฎหมายกำหนดคือสี่เมตรได้สบายโดยที่ไม่ต้องมีแรมหรือผลต่างระดับ ใดๆเลยนะครับก็ ฝากทุกท่าน นะครับ ฝากรถคันนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลานปาล์มลานมัน อ่าโรงสีลานข้าวนะครับก็ตอนนี้ยรถแบบนี้ขายดีมากนะครับเป็นรถที่รถที่ออกแบบมา สำหรับตักวัสดุการเกษตรโดยเฉพาะนะครับแต่ว่ารถรุ่นนี้หากจะเอาไปตักหินดินทรายก็ ความจุบุ้งกีอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก ตักได้ครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็นปาล์มอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย กิโล แต่ถ้าตักหินทรายนะครับเราจะตักได้ไม่ถึงหนึ่ง หนึ่งคิวนะครับก็ตัวตัวนี้อาจจะ ตักหินทรายอย่างเดียวไม่ได้นะครับอาจจะเป็นงานร่วมได้นะครับนี่ กำลัง ได้เลิกลงนะครับเก้าโมงเก้านาทีนะครับได้เวลาแล้วนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจนะครับ แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นะครับ โทรมาที่ผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับก็ ดูครับ เสียไกลครับ เจ้าของร้านนะครับ ถ่ายรูปครับ ปกติร้านนี้จะใช้โฟล์คลิฟต์ของ เอ่อของรถญี่ปุ่นอยู่นะครับแต่ว่าเก่าแล้วใช้มานานแล้วก็ ปล่อยออกไปนะครับก็สามารถ เปลี่ยนเป็นรถตักของเรานะครับรถรุ่นนี้ดาวเริ่มต้นที่แสนหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับผ่อนสามสิบหกงวดก็ตกงวดหนึ่งประมาณสองหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับเล็กน้อยนะครับก็ถือว่า ราคาย่อมเยาเพราะว่าลานปาล์มแบบนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าสามารถซื้อสิบล้อดำ สิบล้อพ่วงได้อยู่แล้วนะครับก็ รถตัวนี้ นะครับค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นบาทนะครับ เริ่มดาวได้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท สองแสน ห้าหมื่นบาทแล้วก็สามแสนสี่หมื่นบาทนะครับแต่ว่าทีมงานท่านใดถ้า ดาวสามแสนสี่หมื่นบาท ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับทีมงานท่านใดก็สนใจก็โทรมาได้ นะครับ ลองเข้าร้านนะครับ ครับ ก็กำลังสอน กอไก่นะครับ อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดนะครับมีปาล์มนะครับ อยู่แถว บางไทรนะครับ อำเภอ ปากพนังจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับมาขายปาล์มได้ที่นี่นะครับก็เหมือนผมผมเป็นพันธมิตรกับทุกลานปาล์มนะครับไม่ว่าลานไหน สนใจรถตักของผมผมดูแลนะครับงานขายและก็งานซ่อมของบำรุงหมดนะครับรถรุ่นนี้ของเรานะครับ รับประกันหนึ่งปีหรือ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับในช่วงระยะเวลารับประกันนี้ ช่างเราเข้ามาตรวจ นะครับซ่อมให้ฟรีนะครับ ทุกอย่าง นะครับถ้ายกเว้นเกิดอุบัติเหตุตัวนั้นเราไม่ไม่มีประกันอุบัติเหตุนะครับแต่ว่าเรื่องงานซ่อมบำรุงไม่ว่าชิ้นส่วนตรงไหนเสียมีปัญหาไฟเราดูแลได้หมดหนึ่งปีหรือ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับแล้วก็ เราจะเข้าตรวจเช็คให้ทุกสองร้อยห้าสิบชั่วโมง นะครับไม่มีปัญหาใดๆสองร้อยห้าสิบชั่วโมงลูกค้าแจ้งข้อมูลมาที่ผมได้เลยนะครับผมจะ นัดหมายช่างนะครับก็ช่างของเราจะมีรถ โมบายแบบนั้นเลยครับ แล้วก็ทุกคันจะติด จี พี เอส นะครับก็ สามารถหาเลือกช่างที่อยู่ที่ใกล้ที่สุดได้เลยเพื่อจะได้ เข้ามาบริการท่านได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ ค่าเข้าช่างช่วงรับประกันไม่มีค่าในข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับค่า ยกเว้น น้ำมันหล่อลื่นนะครับจะอยู่ที่ลูกค้าตลอดนะครับตัวนี้เพื่อความให้ลูกค้าสบายใจว่าน้ำมันคุณภาพจริงๆก็น้ำมันเกรดก็คือปกติครับตัวเป็นเครื่องไดเรกตัวนี้ก็คือใช้น้ำมันตัว สิบห้า สี่สิบ ปกตินะครับก็ทีมงานท่านใดจะมี คู่มือการใช้งานนะครับรถหนึ่งคันนี้จะมีคู่มือการใช้งานแล้วก็จะมีถังมานะครับนี่เลยครับกำลังฝึก ขับอยู่ อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดสนใจรถตัก ของ XCMG นะครับโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลกับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตักรถอื่นใดผมให้ข้อมูลทุกท่านได้หมดเลยนะครับก็ ยินดีให้ข้อมูลกับทุกท่านหรือ ท่านใดจะเปลี่ยนรถจากรถโฟล์คลิฟต์ที่ใช้อยู่มีปัญหาก็ เข้ามาดูแลโทรมาผมได้เลยหรือ บางท่านใช้เป็นรถไถตักอยู่นะครับ ใช้ยังไม่เหมาะสมกับงานก็โทรมาหาผมได้นะครับเปลี่ยนเป็นรถตักได้นะครับหรือของเราโฟล์คลิฟต์เราก็มีนะครับ XCMG เราดูแลด้านเลยก็ฝากทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ หรือทีมงานลานปาล์มท่านใด นะครับไม่ได้ ซื้อเองนะครับแต่มีทีมงานหรือมีญาติเพื่อนสนิทมิตรสหายจะเปิดลานปาล์มเพิ่มก็โทรมาผมได้เลยตัวนี้จะเป็น ตัวอันดับสองของ XCMG นะครับตัวที่หนึ่งจะเป็นรุ่นหนึ่งห้าหกน้ำหนักน้ำหนักอยู่ประมาณ สี่จุดเก้าห้า ตันนะครับก็อีกห้าร้อย กิโลจะครบ ห้าตันนะครับก็นี่เลย นะครับ ตอนนี้ รถตักของ XCMG นะครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของไทยนะครับก็ตั้งแต่เดือนที่หนึ่งมกราคมจนถึงปัจจุบันนี้ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของไทยแล้วนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ XCMG ตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับสามของโลกนะครับอันดับหนึ่งจะเป็นของ สหรัฐนะครับอันดับสองของโลกจะเป็นของญี่ปุ่นอันดับสามนะครับนี่เลยครับ XCMG เป็นผลิตภัณฑ์ของ ประเทศจีนนะครับก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง ของไทยณปัจจุบันและก็เป็นอันดับสามของโลกนะครับก็ฝากทุกท่านไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ คิดถึงจะเพิ่มรถตักครั้งใดโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับเจน XCMG OCR Thailand ครับผม ขอบคุณมากครับทุกท่าน